บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปลี่ยนโค้ชแต่ยังคว้าชัยชนะไม่ได้ไร้วี่แววกุนซือคนใหม่เจริญศักดิ์ลงเล่นแบ็คขวาเสียของแปลกแต่จริงการท่าเรือดีใจที่ไม่ได้จุดโทษพร้อมไปพรีวิวศึกฟุตบอลไทยลีกสามคู่ในช่วงเย็นวันนี้พร้อมกันกับแป๊ปคุยบอล อี พี นี้กันครับศึกบอลไทยลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าทุกคนคงสนใจเกมบิ๊กแมตช์ที่สนามทันเดอร์โดมเป็นการเจอกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเจอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดเองสถานการณ์ในฤดูกาลนี้ยังลุ่มๆดอนๆนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบทจะชนะก็ชนะดื้อๆนะครับบทจะเสมอกับทีมรองบอลก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนั่นทำให้จีโน่เลติเอรี่นะครับกุนซือเลือดมักกะโรนีมีข่าวว่าส่อแววที่จะตกงานครับด้านทีมเยือน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจอสถานการณ์ที่วุ่นวายก่อนโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นะครับหลังจากที่มีการปรับบทบาทเฮดโค้ชโดยให้โค้ชง้วนสุรชัยจตุระพัทรพงศ์ครับผู้อำนวยการสโมสรเข้ามาทำหน้าที่เฮดโค้ชชั่วคราวแทนมาโกโตะเทกุรามุรินะครับที่ล่าสุดถูกปรับบทบาทให้เป็น commentator ในช่อง บี จี Sport นะครับหลังจากที่กุนซือชาวญี่ปุ่นได้ไปวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็แสดงทัศนะนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมที่ญี่ปุ่นเจอกับออสเตรเลียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยโค้ชง้วนนะครับเข้ามาทำหน้าที่เฮดโค้ช บีจี ปทุมยูไนเต็ดมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรแล้วนะครับเพราะว่าคุมทีม บี จี ถึง ห้า ครั้งแล้วนะครับโดยเกมนี้ถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปหนึ่งชั่วโมงนะครับจากเดิมที่จะคิกออฟเวลา สองทุ่มนะครับแต่ว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้สนามไม่พร้อมแข่งขันนะครับจึงเลื่อนไปหวดแข้งพร้อมกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเวลา สามทุ่มตรงครับเกมนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการที่สนามทันเดอร์โดมเปียกแฉะจากพิษฝนนะครับทำให้ทั้งสองทีมเล่นกันอย่างยากลำบากนะครับก่อนที่จบเกม เก้าสิบ นาทีทั้งคู่จะแบ่งแต้มกันไปเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเก็บไปฝั่งละหนึ่งแต้มนะครับโดย บี จี ขึ้นนำก่อนนะครับจากลูกยิงของลาเนสตาน่าครับแล้วก็เป็นประตูที่พา บี จี ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าครึ่งหลังปรเมศอาจวิไลกองหน้าทีมชาติไทยครับก็มายิงฟรีคิกสุดสวยนะครับพากิเลนพยองตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับเกมนี้ครับประเด็นที่แฟนบอล บี จี สงสัยกันมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในการที่โค้ชง้วนนะครับจับเอาเจริญศักดิ์วงกรปีกจรวดของทีมลงสนามนาทีที่ สามสิบสาม ครับลงไปแทนวาลิชชูทองในตำแหน่งวิงแบ็คขวาครับเอาจริงๆเจริญศักดิ์เองนะครับก็เคยเล่นตำแหน่งนี้มาบ้างนะครับสมัยค้าแข่งกับพัทยายูไนเต็ดก่อนที่จะมาแจ้งเกิดเป็นปีกขวาระดับแนวหน้าของเมืองไทยตอนที่ทีมพัทยานะครับเปลี่ยนชื่อมาเป็นสมุทรปราการซิตี้นะครับซึ่งทำให้เจริญศักดิ์ได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาเป็นหลักนั่นเองนะครับในการค้าแข่งกับเมืองทองฤดูกาลที่แล้วนะครับเจริญศักดิ์ก็เคยเล่นตำแหน่งนี้มาบ้างนะครับแต่ว่า เป็นการเล่นที่น้อยมากๆนะครับทำให้เกิดข้อสงสัยในหมู่แฟนบอลว่าทำไม บี จี ถึงใช้เจริญศักดิ์มาเล่นในบทบาทที่เขาไม่ถนัดนะครับทั้งที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าเท่ในตำแหน่งปีกขวากำลังดีวันดีคืนเลยครับต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่ย้ายกลับมาอยู่กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดรอบที่สองเจ้าเท่เองก็ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ บี จี มีการปรับหมากมาเล่นระบบกองหลังสามคนแล้วก็มีวิงแบ็กซ้ายและก็ขวาครับแต่เจริญศักดิ์เองจะทำผลงานได้ดีก็ต่อเมื่อได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาในระบบ สี่ สี่ สอง หรือว่าในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแต่การที่เขาไปเล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับเมื่อระบบการเล่นไม่เอื้ออำนวยหลายคนก็เริ่มเป็นห่วงว่าอนาคตของเจริญศักดิ์กับ บี จี กลายเป็นว่าเข้าอีลอบเดิมนะครับเหมือนตอนย้ายมาอยู่กับ บี จี ในครั้งแรกนะครับเพราะว่าตอนนี้เจริญศักดิ์ไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าตัวเขาไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเขาถนัดเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้นะครับเชื่อว่าหาก บี จี ยังคงเล่นในระบบกองหลังสามคนนะครับบางทีเจริญศักดิ์อาจจะกลายเป็นส่วนเกินของทีมในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับส่วนในเรื่องของกุนซือใหม่ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าทีมจะแต่งตั้งกุนซือคนใหม่เป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติแล้วก็จะเป็นคนยุโรปหรือว่าเป็นชาวเอเชียนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้สโมสรยังไม่มีการประกาศแยกทางกับมาโกโตะเทกุรามุริอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งโค้ชง้วนเองก็ได้มีการยืนยันเลยนะครับว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็ไม่รู้เรื่องการเฟ้นหากุนซือคนใหม่ของทีมนะครับเพราะว่าหน้าที่ดังกล่าวเป็นเรื่องราวของบอร์ดบริหารระดับสูงแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการประกาศให้แฟนบอลได้ทราบต่อไปนะครับว่ากุนซือคนใหม่ของ บี จี จะเป็นใครนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับหน้าที่ของโค้ชง้วนตอนนี้ก็คือการปรับปรุงทีมให้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะการปรับจังหวะของเกมนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชง้วนกันนะครับว่าพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยนะครับว่าระดับผู้อำนวยการสโมสรของโค้ชง้วนเนี่ยจะไม่ทราบในเรื่องของการหากุนซือคนใหม่ของทีมเลยครับ
เอ่อการมาที่สนามเมืองทองเนี่ยมันเป็นเรียกว่า งานที่ยากมากนะครับ แล้วก็ พลังหนุ่มของทางเมืองทองเนี่ยค่อนข้างที่จะ เข้าใจระบบแล้วก็วิธีการเล่น นะครับเราก็มองว่าเราเป็นรองนะครับ ถึงเราจะมีตัวผู้เล่นที่ดูดูดีกว่านะแต่วิธีการเล่น ยังต้องอาศัยเวลาแล้วก็ปรับปรุง นะครับ คือต้องบอกว่าเวลามาเล่นที่เมืองทองเนี่ยนักกีฬาเราเองค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ นักกีฬาทุกคนนะนะครับ เวลาเจอ ทีมที่ที่ว่ายังยังไม่เคยชนะเนี่ยรู้สึกมันจะเก่งๆนิดๆนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าเมืองทองดีกว่า นะครับ ก็พยายามจะปรับอยู่ในเรื่องจังหวะการเล่นแล้วก็สปีดบอลให้ให้มีจังหวะการเล่นที่ที่เร็วกว่านี้ นะครับต้องบอกว่าการมาเยือนเมืองทองวันนี้ถือว่าเป็นงานยากนะเรารู้นะครับแต่เราก็พยายามจะหาจุดดีนะครับแล้วก็จุดอ่อนที่เรามีอยู่นะครับเพื่อพัฒนาในเกมต่อไปนะครับ ก็ตำแหน่งผมเองนี่ก็รักษาการนะครับส่วนในเรื่องของการหาโค้ชมาเป็นที่หน้าที่ของฝ่ายบริหารนะครับที่จะหาโค้ชมานะครับอันนี้ยังไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้ นะครับยังไม่รู้นะครับอยู่ที่ฝ่ายบริหารที่จะประกาศต่อหน้า แฟนบอลนะครับว่าจะหาใครมานะครับไม่รู้ผมมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบแล้วก็พัฒนาให้ทีมเนี่ยมันกลับมาในจังหวะของฟุตบอลให้ได้นะครับแล้วก็อย่างคือนักกีฬาเองเนี่ยก็พยายามปรับตัวอยู่นะครับจากญี่ปุ่นมาเป็นคนไทยเองก็ขอขอเวลานิดนึงนะครับ
ข้ามไปที่เกมระหว่างนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับเจอกับการท่าเรือซึ่งเกมนี้มีการยิงประตูรวมกันถึงห้าประตูครับก่อนที่จะเป็นสิงห์เจ้าท่าที่พลิกแซงเข้าวินด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับโดยมาได้ประตูชัยจากการยิงของอัสนวีมังกัวลัมครับแบ็คขวาทีมชาติอินโดนีเซียที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับก็ทำให้การท่าเรือทำแต้มไล่จี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มนะครับแต่ว่าแข่งมากกว่าสองนัดนั่นเองนะครับซึ่งทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะมีโปรแกรมตกค้างลงสนามอีกสองเกมนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นการยัดเยียดความปราชัยในบ้านเกมแรกให้กับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นรวมไปถึงลูกทีมสวัสดิ์แคทในฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างคงหนีไม่พ้นการที่การท่าเรือนะครับไม่ได้จุดโทษจากจังหวะที่สุพนันบุรีรัตน์นะครับแบ็คขวาเลี้ยงบอลตะลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนจะโดนธนิสรไพบูลย์กิจเจริญนะครับแบ็คซ้ายของสวัสดิ์แคทปะทะล้มลงในเขตโทษนะครับคุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวก็เป่าให้การท่าเรือได้จุดโทษนะครับแต่หลังจากมีการดู วี เอ อาร์ ให้แน่ชัดแล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินแล้วก็ยกเลิกจุดโทษนะครับซึ่งโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับกุนซือของการท่าเรือนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าดีใจมากนะครับที่กรรมการไม่ให้ลูกจุดโทษนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นที่ครหานะครับจะเป็นการก้ำกึ่งหรือว่าอะไรก็ตามนะครับบวกกับการท่าเรือเนี่ยอาจจะโดนตราหน้าว่าเป็นทีมของสมาคมครับการได้จุดโทษก็จะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ตัดสินด้วยนะครับที่ทำให้ชัยชนะของการท่าเรือแล้วก็ของโค้ชอ้นเป็นชัยชนะที่แฟร์เพลย์ด้วยนะครับสำหรับการท่าเรือเองนะครับก็ได้รับการจับตามองจากแฟนฟุตบอลชาวไทยแล้วก็ผู้สื่อข่าวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับก็เคยเป็นประธานสโมสรของการท่าเรือแล้วก็มีการลาออกเข้าไปรับหน้าที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมาดามแป้งก็ออกมายืนยันเสมอนะครับกับสื่อมวลชนว่าการท่าเรือไม่ได้เปรียบทีมไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากผู้ตัดสินนะครับแล้วก็มีการย้ำนะครับว่าฤดูกาลนี้การท่าเรือยังไม่ได้จุดโทษเลยนะครับผ่านไปสิบเกมสิ่งที่มาดามแป้งก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าการท่าเรือเองเป็นทีมที่ยังไม่ได้จุดโทษในฤดูกาลนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่เคยได้ลูกจุดโทษอีกด้วยครับข้ามไปที่ เกมหนีตายนะครับของจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับที่ยังควานหาชัยชนะเกมแรกในฤดูกาลนี้ไม่เจอเลยนะครับแล้วก็โปรแกรมที่ผ่านมาพวกเขาต้องยกพลออกไปเยือนลำพูนวอริเออร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมจงอางพยองสามารถรวบรวมพลังนะครับแล้วก็สู้อย่างสุดความสามารถนะครับก่อนที่จะบุกไปเอาชนะลำพูนวอริเออร์ได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยมาได้ประตูชัยจากจุดโทษของเบนเนอร์อัลเวสนะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์บนตารางคะแนนนะครับการที่แข่งขันไปแล้วสิบนัดนะครับทำให้ขอนแก่นยูไนเต็ดรั้งอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็มีแต้มตามหลังสิงห์เชียงรายนะครับซึ่งอยู่ในโซนปลอดภัยอันดับสิบสามเหลือเพียงแค่แต้มเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิงห์เชียงรายก็ลงแข่งขันมากกว่าขอนแก่นยูไนเต็ดถึงสามเกมเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าขอนแก่นยูไนเต็ดจะหนีตายได้หรือเปล่าแล้วก็จะรอดตกชั้นได้หรือไม่นะครับแต่ว่าการที่คว้าชัยชนะในเกมล่าสุดได้นะครับก็ทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสที่จะรอดตกชั้นของพวกเขาก็ถือว่าเปิดกว้างมากขึ้นกว่าเดิมครับส่วนศึกฟุตบอลไทยลีกในช่วงค่ำวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะมีการลงฟาดแข่งกันสามคู่นะครับมีเกมที่น่าสนใจทั้งสามคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกันระหว่างทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัยนะครับราชบุรีจะเปิดบ้านพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็นครปฐมยูไนเต็ดพบกับ พี ที ประจวบนะครับเดี๋ยวเราไป check up ความพร้อมทั้งสามเกมไปด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับเกมระหว่างทรูแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับสุโขทัยนะครับความพร้อมทั้งสองทีมเนี่ยเราไปเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านนะครับแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับสามของตารางคะแนนแล้วนะครับโดยลงสนามไปเก้านัดมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับโดยผลงานเกมที่ผ่านมาก็สามารถเอาชนะหนองบัวพิชยะไปสามประตูต่อสองนะครับโดยความพร้อมเกมนี้นะครับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเฮดโค้ชของทีมไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแถมจะได้วิเทพป้อมพันธ์ห้องเครื่องทีมชาติไทยนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมด้วยนะครับขณะที่ขุมกำลังตัวหลักๆยังอยู่ครบนะครับผู้รักษาประตูน่าจะยังคงเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับลงเฝ้าเสาส่วนแนวรับก็มีเอเวอร์ตันกอนคาเวสนะครับเป็นแกนหลักส่วนด้านกลางนอกจากวีเทพแล้วนะครับก็มีโปเก้านันรวมไปถึงทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับส่วนตัวรุกนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีทั้งทางมูเซนอัลกาซานีนะครับรวมไปถึงลิไซโรซิฟโควิดแล้วก็มามุดเอดนะครับข้ามไปที่ทางสุโขทัยนะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชโดนัทอัธพรชลิตาพรนะครับโค้ชดีกรีโปรไลเซนนะครับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเมื่อคว้าชัยชนะได้สามเกมแล้วก็เป็นการชนะแบบไม่เสียประตูทั้งสามเกมเลยนะครับโดยความพร้อมนะครับเกมนี้เนี่ยทางสุโขทัยจะไม่สามารถใช้งานของจอห์นบาโจนะครับตัวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบนพอดีนะครับขณะที่ขุมกำลังห หลักๆของพวกเขาก็ยังอยู่กันครบนะครับคาดว่าผู้เล่นที่ลงสนามในเกมนี้นะครับน่าจะเป็นตัวหลักๆอย่างผู้รักษาประตูกิติพันธ์แสนสุขนะครับแนวรับก็มีสลิงคารพรมสุภะเป็นตัวหลักนะครับแดนกลางก็ยังคงมีเลอสันเทียมราชนะครับรวมไปถึงจิตปัญญาที่สุดแล้วก็ทัศนพงษ์หมวดดารักคอยขับเคลื่อนเกมนะครับส่วนตัวรุกฝากความหวังไว้ที่มาติอุสลิมาแล้วก็สิโรจน์ชะทองครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทูแบงคอกได้เปรียบนะครับตรงที่เล่นในบ้านแต่สิ่งที่จะเป็นตัวแปรสำคัญคงหนีไม่พ้นในเรื่องของสภาพอากาศนะครับถ้าฝนตกลงมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกมที่ส่วนใหญ่ทูแบงคอกจะเล่นบอลกับพื้นเนี่ยอาจจะทำให้มีการปรับเปลี่ยนไปเล่นเกมที่ต้องใช้การวางยาวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถิติการเล่นในบ้านของทูแบงคอกค่อนข้างที่แข็งแกร่งนะครับแต่สุโขทัยเองมาเยือนเกมนี้น่าจะมาเน้นแพ็กเกมรับมากกว่าปกติด้วยนะครับเชื่อว่าโอกาสที่ทางทูแบงคอกจะเก็บชัยชนะนัดนี้มีสูงนะครับแต่น่าจะเป็นการชนะแบบเฉียดฉิวเท่านั้นครับขยับไปที่เกมระหว่างราชบุรีนะครับเจอกับสิงห์เชียงรายกันบ้างนะครับความพร้อมทั้งสองทีมเนี่ยเราไปเริ่มกันที่ทางเจ้าบ้านราชบุรีนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเมื่อแพ้เกมเดียวนอกนั้นก็เสมอสองนัดแล้วก็ชนะไปสองนัดนะครับล่าสุดก็ชนะระยองไป สองศูนย์ ความพร้อมเกมนี้นะครับราชบุรีก็จะยังคงไม่สามารถใช้งานของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับเกมนี้สมชายไม้วิไลนะครับกุนซือชั่วคราวของทีมน่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วก็ดีกรีทีมชาติไทยลงสนามอย่างครบครันเลยนะครับแนวรุกนะครับมีทั้งทัศยธนกะเปโดตาน่ารวมไปถึงกองหน้าอย่างอังเดรเดเปรสครับที่จะคอยไล่ล่าตะข่ายข้ามไปที่สิงห์เชียงรายกันบ้างนะครับเกมนี้ชาบี้โมโลนะครับก็จะได้ลงคุมทีมเจอกับทีมเก่าของเขาด้วยนะครับสถานการณ์ของสิงห์เชียงรายก็เพิ่งปลดล็อกคว้าชัยชนะในรอบหลายเกมนะครับเมื่อเอาชนะลำพูนวอริเออร์มาสองประตูต่อศูนย์นะครับความพร้อมเกมนี้นะครับทางสิงห์เชียงรายก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับตัวโลนะครับแล้วก็เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ส่วนตัวรุกนะครับฝากความหวังไว้ที่ทางสิโชคกันหนูนะครับรวมไปถึงโรกินาโดด้วยนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับแม้ว่าราชบุรีเองจะลงตัวกว่านะครับขณะที่ฟอร์มการเล่นของสิงห์เชียงรายในช่วงหลังก็ถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อดูสถิติต่างๆแล้วก็ต้องบอกว่าสิงห์เชียงรายมีสถิติที่ดีนะครับในการบุกมาเยือนราชบุรีนะครับแต่ในเรื่องของความน่าจะเป็นในนัดนี้นะครับยังเชื่อว่าราชบุรีเนี่ยได้เล่นในบ้านแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะลงตัวกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวรุกอย่างเปโดตาน่ารวมไปถึงอังเดเดแปรรวมไปถึงทางทัศยะทาดากะถือว่าจี๊ดจ๊าดแล้วก็มีความหลากหลายใน การสร้างสรรค์เกมรุกแล้วก็ยิงประตูด้วยนะครับยังเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของทีมนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคีย์สำคัญนะครับที่จะทำให้ราชบุรีเปิดบ้านเอาชนะสิงห์เชียงรายได้ในเกมนัดนี้ครับครับมาดูเกมคู่สุดท้ายนะครับนครปฐมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ พี ที ประจวบนะครับความพร้อมของสองทีมไปเริ่มกันที่ทีมเจ้าถิ่นครับนครปฐมภายใต้การคุมทีมของโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับเฮดโค้ชดีกรีโปรไลเซนแล้วก็เป็นอดีตกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยด้วยนะครับก็เข้ามาคุมทีมสองเกมยังไม่สามารถพาทีมคว้าชัยได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ติดต่อกันทั้งสองเกมนะครับโดยความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับนครปฐมตอนนี้รั้งบ๊วยของตารางคะแนนนะครับเกมนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถนะครับใช้งานของดาวเตะนะครับอย่างนพเก้าประจวบกลางนะครับที่ติดโทษแบนพอดีครับหลังจากที่สะสมใบเหลืองครบตามโควต้าสี่ใบนั่นเองนะครับส่วนตัวหลักๆเนี่ยก็ยังอยู่กันครบนะครับแนวรับก็มีเวลโก้ฟิลิปโปวิชนะครับรวมไปถึงอนุกรสางรำนะครับเป็นตัวหลักส่วนด้านกลางนะครับก็มีทัชนนท์ณครวงศ์นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับส่วนตัวรุกก็ฝากความหวังไว้ที่ทาคุอิโตะรวมไปถึงทางวาลโดซัวเรสนะครับข้ามไปที่ทางพีทีประจวบนะครับขอโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับผลงานก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครแต่หนักไปทางเสมอนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป สองสอง นะครับในเรื่องของความพร้อมในเกมนัดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลือกของ พี ที ประจวบค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับในส่วนของผู้เล่นติดโทษแบนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับแนวรับก็มีแอตอนติลาบัสซี่นะครับรวมไปถึงอามิลาลีเชจินี่นะครับเป็นแนวรับต่างชาติตัวหลักนะครับนอกจากนี้ก็มีตัวสอดแทรกอย่างทางปวีตันทะเตมีอีกด้วยนะครับแดนกลางก็มีกานารินถาวรศักดิ์นะครับคอยบัญชาเกมนะครับโดยมีตัวรุกนะครับอันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นวูกึนยองนะครับบีบาลอสฮาเดลี่นะครับรวมไปถึงวันเดอร์ลุยส์นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมก็ต้องอยู่ที่โค้ชเตี้ยสะสมนะครับว่าจะมีการเลือกใช้ผู้เล่นแบบไหนกันบ้างครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่านครปฐมอยู่ในสภาพที่หลังพิงฝานะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยเมื่อวัดกันปอนต่อปอนยังถือว่าเป็นรองพีทีประจวบอยู่พอสมควรนะครับแต่พีทีประจวบเองก็เป็นทีมที่มักจะเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับเชื่อว่าเกมนี้โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันไปมีมากที่สุดครับโอกาสเสมอกันของทั้งคู่มีสูงจริงๆครับนี่ก็เป็นข่าวสารของไหวนะครับแล้วก็ความพร้อมก่อนเกมไทยลีกที่ฟาดแข่งกันในวันอาทิตย์นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ